เราขับรถผ่านมาที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับ มาเจอวัดร้างโดยบังเอิญนะครับ จริงๆเราจะไปอีกวัดหนึ่งที่เป็นวัดร้างที่มีพระนอนอยู่กลางทุ่งนานะครับ แล้วบังเอิญมาเจอที่วัดแห่งนี้ ป้ายเขาระบุว่าที่นี่เป็นวัดร้างสมัยอยุธยานะครับ มีความเก่าแก่มากๆ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี รูปปั้น องค์พระฤาษีด้านบนก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อครั้งที่แต่งทัพออกมารับศึกเชียงใหม่อยู่นอกค่ายกรุงศรีอยุธยานะครับ ตอนนั้นที่ได้รับ ชัยชนะเหนือพระเจ้าเชียงใหม่ ถ้าใครเคยดูสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคที่ สี่น่าจะภาคที่สี่หรือที่ห้าผมผมไม่มั่นใจที่ชนะพระเจ้าเชียงใหม่ตอนนั้นที่ พม่าออกมา ตั้งค่ายรออยู่ที่อำเภอชัยโยนะครับ แล้วก็เราก็ รบชนะไปตอนนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็เป็นนายทัพใหญ่ของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันเลยปะ